สวีดัสสวัสดีค่ะกลับพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Caishen Lucky ในค่ายเพซาหรือ พี เอส กันอีกเช่นเคยนะคะ หรือว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองนะแปะแว่นทองของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งประเดิมเกมมาเราก็หมุน free spin กันไปเลยนะคะ ทุกคนถือว่าเป็นฤกษ์ยามยามดีมากๆที่จะมาเล่นเกมในค่ายเพซาหรือ พี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เหมือนเดิมเลยซอก็เล่นในช่อง Slot My Bet นั่นเองนะคะ เพราะว่าช่องนี้เขาแจกจริงแจกจังกันทุกๆวันเลยทีเดียวนะทุกคนเออมาตอนนี้เราก็มาเล่น Caishen Lucky Spread นะหรือว่าอาแปะแว่นทองของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เงินรางวัลสะสมของเราก็อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งตอนนี้ซอก็ลง bet เดิมพันไปที่ สามร้อย บาทกันไปเลยทีเดียวนะคะ ลุ้นๆกันไปเลยหลักร้อยนะ ใครที่มีทุนอยู่แล้วก็ลงไปได้เลยนะคะแต่สำหรับซอเนี่ยเดี๋ยวซอขอลองลงเป็นแบบ bet แบบหลักร้อยสักสามร้อยแล้วกันนะคะ เรามาดูกันซิว่าเราจะได้กำไรกันมาที่เท่าไหร่บ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่ในค่ายนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะทำกำไรกันสูงสุดอยู่แล้วนะในค่ายเกมเพซานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปแหละว่าสัญลักษณ์ Y ของเกมนี้เนี่ยมีรางวัลใหญ่ถึงสูงสุดถึง หนึ่งแสนเท่านะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยเล่นนี่ต้องรีบกดลิงก์ที่ซอแปะไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ต้องรีบเข้ามาเล่นกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ยังมีการสะสมตัวคูณโบนัสในเกมกันด้วยนะสำหรับเกม Caishen Lucky Spread นะอู้สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหกบาทนะ เจ๋งไปเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเหมือนเกมจับคู่ไพ่นั่นเองนะ มายังไงกัน โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก บาทนะคะ ทุนของเราก็อัพกันไปเรื่อยๆนะ วันนี้ขอสักประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น แล้วกันนะคะ พอสวยงามนะสำหรับโบนัสนะคะ ซึ่งถ้าได้โบนัสมาก็มีโอกาสที่จะให้เราเนี่ย free spin สูงสุดในเกมนี้สองร้อยรอบกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ ยังไงก็ต้องนะ ต้องเข้ามาเล่นกันให้ได้เลยนะคะโอ้ตอนนี้อ้าโห ได้ free spin กันไปอีกแล้วนะคะ อีกสิบครั้งนะ บอกแล้วว่าอาแปะเนี่ย พาเราแตกกันอย่างแน่นอนเลยนะ มา ยังไงกันต่อ โอ้ไวมากเลยสี่ครั้งแล้วอะหมุน free spin เนี่ย ขอสักสามหมื่นได้ไหมเนี่ย มาอาแปะแว่นทองนะคะ ตัวตึงของเรานะอาแปะโหสวยงามบวกเพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะ อัตราการคูณในเกมก็สูงสุดเหมือนกันนะทุกคนนะ เป็นเล่นไปนะสำหรับเกมนี้นะคะ Caishen Lucky Spread นะ เฮ้ยหนึ่งครั้งสามหมื่นแล้วนะสามหมื่นเรียบร้อยนะคะ ตามตามที่เราต้องการนะคะสวยงามนะคะ ได้เพิ่มไปอีก ห้าพันแปดสิบแปด บาท ก็ถือว่าเจ๋งเป้งไปเลยทีเดียวนะสำหรับเกมนี้นะอาแปะแว่นทองของเรานะคะ มา บวกเพิ่มเงินรางวัลตอนนี้ก็ทุนของเราสะสมไปที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ จ่ายกันหนักๆ ซึ่งอย่างที่บอกไปเราสามารถตั้งเป็นออโต้ให้เขาหมุนกันไป สามสิบ รอบก็ได้แบบที่ซอกำลังทำอยู่นั่นเองนะคะ เราก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆให้เขาหมุนกันให้ครบนะคะ ใน bet เดิมพันที่เราลงไป สามร้อย บาทนั่นเองนะคะ โอ้โห สวยงาม บวกเพิ่มอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทนะ นี่ อาแปะก็คือ สวยงามจริงๆนะคะทุกคน มาปั่นกันต่อ เฮ้ย ยังไง หมุนรวดเร็วมากนะ เหลืออีกประมาณ สิบ รอบนะคะ ซึ่งก็อีกไม่นานมากก็นะ ยังไง ขออีกได้ไหม เฮ้ย อย่าลดสิ ขอสักประมาณ สามหมื่น กลมๆ กำลังดีนะ จะได้ใจชื้นหน่อยนะคะ ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ ระหว่าง สองหมื่นเก้า สามหมื่น นะคะ ใจตุ้มๆต่อมๆนิดนึงนะ แต่ก็คิดว่ายังไงอาแปะก็ ให้ซอลูซี่ได้แบบ สามหมื่น อัพอยู่แล้ว สบายๆนะ สี่หมื่นแล้วจ้า บวกเพิ่มอีก แปดพันแปดร้อยแปดสิบ สวยงามมาก เห็นไหม บวกเพิ่มไปอีก โอ้โห คูณสวยงามมาก อุ้ย สี่พันสี่ แม่คุณ โอ้โห รางวัลใหญ่ของเราเป็นไง เป็นไงล่ะ ปังมาก อื้อหือ สวยงามจริงๆนะ ดูดิ หมื่นแปดนะ หมื่นแปดหนึ่งร้อยแปดบาทอะ เลขแปดนี่สวยอยู่นะ สำหรับเกม Caishen Lucky อะ อือหือ สี่หมื่นแล้วค่ะแม่ ไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะ เหยียบห้าหมื่นเลยไหม เอาดีๆ โอ้โห สวยงาม บวกเพิ่มอีกสามร้อยบาทนะ อือหือ พี่สาวจ๋า ยังไงกัน อีกหกครั้งนะ สี่หมื่นอัพนะ ตอนนี้นะ สำหรับเกมนี้นะ โอ้โห มันน่าเล่นสุดๆกันไปเลยทีเดียวนะ ซอก็คือ โอ้โห ยอด ยังไงเนี่ย ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้ หรือว่าเล่นกันมาแล้วเนี่ย อย่าลืมลองมาปั่นใส่ bet เดิมพันตามซอลูซี่กันนะคะ รับรองว่าแตกกันเกือบ ห้าหมื่น เค กันเลยจ้า